เชื่อไหมครับว่าวัดสีทองสวยงามอร่ามขนาดนี้เคยเป็นที่ตั้งของกองทัพพม่าแต่ต่อมาพระเจ้าตากสินมหาราชทรงได้วางแผนยุทธการสงครามเข้าตีทหารพม่าโดยโล้เรือมาตามลำน้ำเข้าตีกองทัพพม่าจนแตกพ่ายณวัดโจ้โล้แห่งนี้นะครับ วัดปากน้ำโจ้โลกันแล้วโจ้โล
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะชวนทุกคนไปไหว้พระที่วัดปากน้ำโจ้โลนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานี่เอง เป็นวัดสวยสีทองทั้งหลังเลยนะครับ ทุกหลังทุกวิหารในวัดนี้นะครับ จะเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะครับ เป็นวัดหนึ่งเดียวในไทยเลยนะครับ ที่ทาสีทองทั้งภายนอกและภายใน แม้กระทั่งกำแพงเลยนะครับ สวยทองเหลืองอร่าม ตะการตาไปหมดเลยครับ โดยที่วัดปากน้ำโจ้โล้แห่งนี้นะครับ มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยเมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชใช้ที่แห่งนี้เป็นที่ตั้ง ต่อสู้กับพม่าที่มาตั้งฐานทัพและมาตีกรุงศรีอยุธยานะครับ และท่านก็ทรงมีชัยเหนือกองทัพพม่าจึงได้โปรดให้สร้างเจดีย์ไว้ และได้มีการสร้างโบสถ์สีทองทั้งหลังขึ้นมาภายหลังนะครับ ด้านหน้าโบสถ์จึงมีรูปปั้นของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สีทองเหลืองทั้งองค์ไว้เป็นอนุสรณ์และเป็นที่สักการะขอพร วัดนี้จึงเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน และถือว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ในเขตอำเภอบางคล้า และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดอันซีนของจังหวัดฉะเชิงเทราเลยครับ และวันที่เรามาวัดโจ้โลวันนี้นะครับ ก็เป็นวันธรรมดา บรรยากาศภายในวัดจึงเงียบสงบเลยนะครับ เมื่อเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ยผ่านจากซุ้มประตูวัดก็จะเจอโบสถ์สีทอง โดดเด่นสวยงามนะครับ ลวดลายดูวิจิตรประการตามาก เมื่อเข้ามาภายในอุโบสถแล้วก็ยังคงเป็นสีทองอีก กรอบประตูและหน้าต่างตกแต่งด้วยลายปูนปั้นงดงาม มีพระพุทธรูปองค์เล็กมากมายเรียงกันอยู่ภายใน โดยพระประธานด้านใน จะเป็นองค์หลวงพ่อโตที่จำลองมาจากพระพุทธชินราชครับ ไปเสริมสิริมงคลบารมีด้วยการลอดฐานพระประธานด้วยกันครับ โดยการเดินเข้าไปเพื่อจะเสริมสิริมงคลนะครับ ให้เดินจากทางด้านซ้ายของทางพระประธานนะครับ
นะครับ
เข้าไปด้านหลังก็จะเจอพระพุทธรูปปาง ต่างๆเลยนะครับ ค่อยๆเดินไปแล้วค่อยๆภาวนาและขอพรขอสิริมงคลให้อยู่กับเนื้อกับตัวเรานะครับ แล้วค่อยๆเดินออกมาจากทางด้านหลังพระประธานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยเท่าที่เห็นนะครับ ลวดลายวิจิตรงดงาม เป็นพระอุโบสถที่สวยงามมากเลยครับ มีพระปางนาคปรก มีพระพุทธรูปที่สวยสดงดงามหลายๆพระองค์เลยครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ ที่จะมาแวะเยี่ยมเยือนและมานมัสการมานมัสการทำบุญ ที่วัดโจ้โล้แห่งนี้นะครับ วัดโจ้โล้ วัดโจ้โล้แห่งนี้ คำว่าโจ้โล้เนี่ย มีความหมายนะครับ มาจากการที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ทรงวางแผนกลยุทธ์ในการเข้าทำศึกสงคราม เข้าตีกองทัพทหารพม่า โดยที่ทรงโล้เรือหรือพายเรือนะครับ มาตามลำน้ำ และให้ทหารพม่าเห็นว่าทรงมาเพียงลำพัง ทำให้กองทัพพม่าเนี้ยเห็นแล้วตายใจ แล้วให้ซุ่มทหารล้อมโจมตี จนได้ชัยชนะ และได้เรียกกันต่อมาว่าเจ้าโล ต่อมาเพี้ยนมาเป็นโจโล และอีกประวัติหนึ่งก็คือลำน้ำนี้ มีปลากระพงชุกชุม ชาวจีนเรียกว่าโจโล มาจากข้อมูลของกรมศาสนาระบุว่าตั้งวัดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบหก นะครับ ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปางป่าเลไลเพื่อ ให้พวกเราได้สักการะทำบุญกันด้วยนะครับ ถัดจากพระอุโบสถมาไม่ไกลใกล้ๆกันนั้นนะครับ ก็จะมีวิหารของหลวงพ่อองค์ยืนนะครับ เป็นปางอุ้มบาทเป็นพระวันพุธนะครับ
จริงเปล่า
ปิดทองพระประจำวันเกิดของท่านนะครับ รอบต้นโพใหญ่ด้านนอกนี่นะครับ ด้านในพระอุโบสถนะครับ จะเป็นพานลูกแก้ว
อ่าพาไปสิ โอ้ สวยมากเลยครับ
ไปทางนี้ก่อน พานลูกแก้วแดงนะครับหมายถึง
ไปทางนี้ก่อน
ใช้สำหรับสักการะบูชา พระประธานด้านใน
เหรอ
แต่เราเข้ามาทางสวรรค์แล้วเรียบร้อย
อ่าทางสวรรค์ก่อนนะ โอ้ สวยมากเลย พระวิสุทธิเทพด้วย อืม ทำบุญสวงสวรรค์นี่หลวงพ่อปานกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เหล่านางฟ้า อ่าเห็นไหมดูแล้วเย็นใจดิ โอ้เข้ามานี่ร้อนด้วยแสงไฟเลยนรกแน่ๆเลยเนี่ย
หันหลังเนาะ
ท่านพญายมราชท่านสุวรรณท่านสุวรรณ ไปกัน เราออกจากนรกมาแล้ว โอ้ มาอยู่กับในหลวงรอเก้า ในหลวงรัชกาลที่เก้า นี่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแน่เลย นี่ในหลวงรัชกาลที่เก้าในหลวงภูมิพลรัชกาลที่เก้านี่ พระปิยมหาราช รัชกาลที่ห้า โอ้นี่เห็นภาพแล้วอบอุ่นมากเลย รัชกาลที่เก้ากับสมเด็จย่าแม่กับลูกอบอุ่นอบอุ่นนะใช่ไหม นี่ออกมาข้างนอกแล้วนะจะเป็นอย่างนี้ โอ้ข้างบน
ด้านซ้ายนะครับเราเรียกว่าด้านขวานะครับ เป็นด้านช้างนะครับรอบต้นโพใหญ่นะครับแผ่นทองนะครับให้ท่านไปปิดพระประจำวันเกิดของท่านนะครับ รอบต้นโพใหญ่จะมีพระประจำวันเกิดของท่านนะครับ ท่านเกิดวันไหนนะครับให้ท่านปิดวันนั้นนะครับ สำหรับท่านที่จำพระประจำวันเกิดของตัวเองไม่ได้นะครับ เมื่อท่านเดินลอดใต้ท้องช้างไปแล้วนะครับ พระองค์แรกนะครับ จะเป็นวันอาทิตย์นะครับให้ท่านเสียบไว้นะครับ
และนี่ก็คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ที่วิหารนี้นะครับก็จะมีพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์ ปู่นารอด และปู่ตาไฟ และฤาษีองค์อื่นๆอีกนะครับ มีไอ้ไข่ด้วยนะครับ
รู้เลยอ่ะ ไม่ไปดูข้างเขาไปไกลไง แล้วแต่หนูอะ
และนี่ก็คือมณฑปหลวงพ่อโตสำริดผลนะครับ เข้ามานะครับคือทางขวาก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ แล้วทางซ้ายมาก็เป็นพระประธาน ของมณฑปแห่งนี้นะครับ แล้วก็ไม่ไกลกันนักก็จะมีตำหนักของ ท่านเจ้าพ่อวงนะครับ จากวัดโจ้โลมานะครับ เราก็ มาที่ ตลาดน้ำบางคล้ากันนะครับ
ไปทางนี้กันเถอะ
นี่แม่น้ำบางปะกงอยู่ในช่วงน้ำลงนะครับ เราก็ได้สังเกตเห็นสันดอนดินได้โผล่ขึ้นมา เหนือชายหาดเลยครับ
ยาวนะ เยอะมากเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดน้ำนะครับ และทางที่จะเดินต่อไปนี้ก็คือทางเดินไปขึ้นท่าเรือที่จะพาไปชมรอบๆเกาะกันนะครับ
เดียวที่อยู่บนเกาะลัดชมความอลังการของพระอุโบสถสีทองวัดปากน้ำโจ้โล้ชมความภาคภูมิใจ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ